สำหรับวันนี้เป็นการแถลงผลการปฏิบัติงานของกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งทางตำรวจไซเบอร์นะครับได้มีการจับกุม เครือข่ายเว็บไซต์พนันออนไลน์จำนวน 2 เครือข่ายใหญ่นะครับ
นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนได้ทราบนะครับ ในส่วนของนโยบายสทเองนะครับก็มีการจับกุมในเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง รวมทั้งเรื่องความเดือดร้อนประชาชนซึ่งตอนนี้เรามีผลการจับกุมอยู่ทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับ ครั้งนี้เองต้องขอบคุณทางชุด จับกุมนะครับที่สามารถจับกุมเครือข่ายได้2เครือข่ายนะครับ ซึ่งนโยบายของทางสทเองในการจับกุมก็ให้จับกุม ถึงเจ้าของเว็บนะครับพยายามจับกุมให้ถึงเจ้าของเว็บ แล้วก็ยึดทรัพย์มาให้มากที่สุดนะครับ ซึ่งผลการจับกุมของ ชุดปฏิบัติการครั้งนี้นะครับเป็นการจับกุมในเครือข่ายของ PJ168 นะครับ ซึ่งทราบว่ามี สมาชิกอยู่สัก 30,000 กว่านะครับ 30,000 กว่า นะครับมีเงินหมุนเวียนถึง 1,680 กว่าล้านนะครับ 1,680 กว่าล้าน ซึ่งรายนี้เราสามารถที่จะจับกุมผู้ต้องหาจนถึงเจ้าของเว็บได้ แล้วก็ยึดทรัพย์มาได้สัก 25 ล้านนะครับนี่เป็นเครือข่ายแรกนะครับ มีการตรวจค้นอยู่ 4 จุดนะครับ 2 จังหวัดนะครับ ส่วนเครือข่ายที่2นะครับเป็นเครือข่ายของ Lion King 88 นะครับ ก็สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ 5 คนนะครับ รายนี้เองเนี่ยครับเหตุก็คือในเรื่องของหลานสาว ซึ่งไปเอาเงินยายนะครับเอาเงินยาย ไปเล่นการพนันสูญเสียไป 750,000 นะครับ 750,000 ตัวยายเองก็หมดเงินเลยนะครับยายเองต้องไปแจ้งความหลานสาวจนต้องดำเนินคดีหลานสาวในเรื่องของการลักทรัพย์ ส่วนนี้เองทางสท.ก็นำเรื่องนี้ซึ่งเป็นความเดือดร้อนของ ยายเขาและก็บุคคลในบ้านซึ่งถ้าติดการพนันก็สามารถที่จะขโมยเงินพ่อเงินแม่เงินปู่ย่าตายายญาติพี่น้องอื่นมาเล่นการพนันได้ นะครับหลานสาวก็ถูกดำเนินคดีไปเรื่องของการลักทรัพย์ส่วนเรื่องนี้ของสท.เองขยายผลนะครับมีการจับกุมได้ผู้ต้องหาได้5คนยึดทรัพย์ได้10ล้านกว่านะครับ ก็เป็นเรื่องที่แล้วก็ตรวจสอบแล้ว รายนี้ถึงไม่ใช่ตัว ใหญ่แต่ว่าก็มีเครือข่ายในการจับกุมก็เปิดมานานแล้วนะครับ เดี๋ยวตามต่อนะครับแต่รายแรกเนี่ยจับถึงเจ้าของแล้วนะ ส่วนรายที่2เนี่ยในเรื่องของที่หลานสาวขโมยเงินยายไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะขยายผลต่อนะครับซึ่งตอนนี้ทางชุดจับกุมก็สามารถที่จะยึดอุปกรณ์ทั้งโทรศัพท์มือถือทั้งคอมพิวเตอร์มานะครับซึ่งหลักฐานอย่างนี้เดี๋ยวส่งให้ตท.ตรวจสอบแล้วก็ขยายผลต่อนะครับ
ทั้งสองเครือข่ายนี้ได้หัวหน้าขบวนการหรือตัวเจ้าของเว็บหรือยังคะ
ตัวเจ้าของรายแรกได้แล้วรายแรกได้แล้วรายที่2เดี๋ยวขยายผลต่อแต่ตอนนี้เราถึงได้ตัวคนบริหารแล้วนะในเรื่องของตัวเครื่องคอมพิวเตอร์กับตัวโน้ตบุ๊กรวมทั้งบัญชีที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ
อย่างรายแรกเจ้าของเว็บเขาให้การว่ายังไงบ้างคะ
ให้การยังไง
ทำมาประมาณ3 ปีแล้วนะครับ ก็เงินสดก็คือเขาก็เอาไปซื้อเป็นพวก กระเป๋าแบรนด์เนมหรือพวกเป็นรถพวกนี้ครับครับเราได้ทำการตรวจยึดมาแล้วครับผม
เป็นคนไทยหรือว่าชาวต่างชาติคะ
เป็นคนไทยครับ
มีเงินออกไปต่างประเทศบ้างไหมคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างขยายผลตรวจสอบครับ
เบื้องต้นยังมีผู้ต้องหาที่หลบหนีอยู่อีกกี่คนนะคะของเครือข่ายแรก
เป็นแค่ผู้ร่วมกระบวนการครับและทางเราได้ออกหมายจับไปเรียบร้อยหมดครับก็เหลือรอติดตามจับกุมครับ
กี่คนคะ
ประมาณ12 คนครับ
แล้วเครือข่ายที่สองอะคะยังเหลือผู้ต้องหาอีกกี่คนนะคะ
เนี่ยคิดว่าเป็นเจ้าของเนี่ยเราตรวจยึดมาได้หมดแล้วนะครับตรวจยึดมาได้หมดแล้วนะครับเหลือการติดตามจับกุมตัวบุคคลแค่นั้นเองนะครับ ก็เน้นย้ำกับพี่น้องสื่อมวลชนว่านโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเองเนี่ยในเรื่องนี้เราจะจับกุมต่อเนื่องนะครับจับกุมต่อเนื่องนะครับ
สองเครือข่ายนี้มีความเชื่อมโยงกับเว็บพนันที่เราจับกุมไปก่อนหน้านี้ไหมคะ
มีไหม ไม่มีนะไม่มีครับครับ หมดนะดูรถหน่อยนะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ